ครับผม
ให้อาหารอะไรคะเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
น่ารักมาก สวัสดีค่ะพี่การค่ะ
เออ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ
โอ้ย เออ ได้เจอสักที แฟนคลับมารอตั้งแต่ตีห้า
ใช่ครับ
เช้าไปห้างยังไม่เปิดเออ
เอาเหรอ
ยังไม่เปิดยังไม่เปิดยังไม่เปิด
อันนี้เดินทางมาจากไหนคะพี่การคะ
เดินทางมาจากบ้านครับ
มาจาก
ชอบอ่ะ ชอบอ่ะพี่การ
ชอบไหม
ชอบเลย
ถ้าอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวแลกไลน์กัน
เออพี่การมีไลน์ไหม
เอาสิ
อ่ะเดี๋ยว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 
วัน วันนี้ฉันชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็ก เล็กทำคนเดียวไม่ดี
อะไรคะ ทำไมคะ
ขอพี่ทำด้วย
โอ้ย
เออ
อ่ะ
อะ
เออเอออ่ะ
นะคะเป็นไงคะวันนี้มาเจอเจอนะคะแฟนคลับชาวชลบุรีเป็นไงบ้างคะมีความรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่กันคะ
ครับผม อบอุ่นมากครับ แล้วก็ทุกคนแบบว่า
นี่โดยเฉพาะน้องมะเฟืองค่ะ
อบอุ่นจริง
น่ารักมากรักมากคือทุกคนแบบให้การต้อนรับดีมากๆ
อบอุ่นน่ารัก
แล้วก็วันนี้มารอกันตั้งแต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ก่อนห้างบางทีก่อนห้างเปิดด้วยก็มีนะครับผมไม่รู้เวลา
ๆค่ะ
อ่า
ไงแต่ว่าดีใจที่ทุกคนแบบรอแล้วก็มาร้องเพลงด้วยกันในวันนี้นะครับผมทุกคนน่ารักมากครับขอบคุณมากขอบคุณของฝากด้วยนะฮะขนมจีนไม่ใช่ข้าวหลามข้าวหลามข้าวหลามนะครับจอปูนะเจ๊ปูอยู่นู่น
อ่า ข้าวหลามข้าวหลามหนองบัว จอปู อันนี้ก็หิวนะคะ นี่ก็หิวไม่ไม่คิดจะซื้อมาให้บ้างเหรอไม่
อ๋อหิวหิวข้าวหลามเหรอหิวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่การคะพี่การดูลำเอียง
คืออะไรครับ
หนูก็หิว
อ๋อหิวเหรอครับ
หิวเหมือนกัน
พี่แอลคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกิน
คะ
วันนี้ไม่กินแล้วข้าวหลามหนองมน
ข้าว
กินอะไรคะ
จะกินข้าวหลามเดอะสตาร์ค่ะ
ไม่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 เอา
เออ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 
เอาเหรอ
เด็กๆเยอะเด็กๆเยอะเดี๋ยวเขางง
เด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเยอะ
เออเด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเยอะนิดหนึ่งนะคะ
อันนี้รายใหญ่
พี่ก็ยังเด็กอยู่ครับ
เหรอคะโอเคโอเคโอเคอ่ะตอนนี้พี่การงานเยอะมาก
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
มีทั้งละครเวทีรายการเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ตอนนี้พี่การมีรายการอะไรบ้างคะให้แฟนคลับได้ติดตาม
ก็มีรายการสีโพธิ์ดำอย่างที่บอกไปเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมา
อ่า
on air วันแรกวันที่สามพฤศจิกายนสามตุลาคม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้งานพี่การเองใช่ไหมคะ
เนี่ยดูดูว่ามี
เออเออเออ
เออเออ
มีสติอยู่ไหม
เออยังฟังอยู่ไหมยังฟัง
เออ
ยังฟังอยู่
อยู่ไหมใช่ไหมคะ
เริ่ม on air วันที่สามตุลาคมนี้นะฮะก็
สมาชิกเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
กันแก้มโดมตั้ม
อ่
ค่ะ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของสีโพธิ์ดำเหมือนกัน
า
จะบอกว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ดูสีโพธิ์ดำ
นะครับ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้ก็เล่นสีโพธิ์ดำโพธิ์แดงก็เล่นค่ะ
ใช่ค่ะ คนละอย่างกัน
เอาเหรอ
คนละอย่างกันเนาะเออ
เอาเหรอ อ่ะพูดถึงแล้วพี่การมางานรถแบบนี้
ครับ
อยากจะถามพี่การหน่อยว่าพี่การชื่นชอบรถแบบไหนเออ
ชอบแบบ
รถถังไม่เอานะเอาเหรอ
น้องมะเฟืองหมดสิทธิ์เลยสิ
รถแน่นๆนะครับ
เออ แน่น
แน่นๆ
แน่นๆอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ลูก
ๆเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าฉันชนะวันนี้
เออ
ชอบแบบ
ช่วงล่างแน่นๆครับ
ช่วงล่าง
ช่วงล่างช่วงล่าง
แข็งแรงแข็งแรง
แน่นๆอ่
แน่นๆ
แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็พาเราไปได้ทุกที่
า เออ
มีเวลาให้เรานะครับแล้วก็ดูแลเราได้เข้าใจเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถค่ะพี่กัน
เราต้องฝากชีวิตไว้กับรถไหม
อ๋อ
เขา
เออ
รถ
ต้องดูแลเราได้เขาต้องมีความมั่นคงกับเรา
อ๋อ
อ๋อรถต้องมีเวลาด้วย
เออ ใช่ครับ
พี่การห ว่ามีทั้งเวลาและความมั่นคงนะ
ครับผม
เออ
เออนะ
ไม่ไม่ให้หนูสิบแปดบวกนี้ลงดึงลงดึงลงคนเดียวเลย
เออ
อ่ะนะคะอ่ะช่วงท้ายแบบนี้จะได้ให้พี่กันไปพักผ่อน
นะ
ครับผม
ค่ะ
นะคะให้ฝากผลงานอื่นๆดีกว่า
ครับจริงๆก็ฝากหมดแล้วนะฮะฝากทั้ง
ไม่
รายการสี่โพธิ์ดำแล้วก็เดี๋ยวฝากคอนเสิร์ตนะครับผมแล้วก็
ละครเวทีอ่า
คอนเสิร์ตดีกว่า
ละครเวทีจบไปแล้วนะครับผมก็สามารถติดตามได้ทาง
อ่า
ดี วี ดี ที่เขาไปแอบอัดมา
เออ
<laughs> ซึ่งไม่มีขายแน่นอนนะฮะก็ฝากติดตามทั้งรายการสี่โพธิ์ดำแล้วก็คอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยแล้วกันครับผม
อ่า อ่า
ค่ะก็อีกไม่นานใช่ไหมคะสำหรับคอนเสิร์ต
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเดี่ยวคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำคอนเสิร์ต
ค่ะ
คอนเสิร์ตสี่โพธิ์ดำ
สี่โพธิ์ดำ
ใกล้
ติดตามกัน
ใช่ครับ
แล้วใกล้แล้ว
ด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม
อ่ะขอเสียงให้กับพี่กันเดอะสตาร์หน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่
ขอบคุณครับ
พี่กันคะ
การนิดนึงนะคะ
อย่าเพิ่งไปไหน
จะบอกว่าตอนนี้นะคะมีน้องๆหลายคนเนี่ยเขาบอกว่านาทีปีหนกว่าจะได้เจอพี่กัน
อย่าเพิ่งเฮ้ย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 
อย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิ
เออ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 นะคะแล้วหลีกทางก็ได้ค่ะหลีกทางนิดหนึ่ง
โอ้โห นี่จ้างมาร้อยร้อยยี่สิบไม่ให้เล่นเลยนะเนี่ย
ขอ เดี๋ยวขอตากล้องด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตนะ
อ่า
ได้ครับ
คะขออนุญาตถ่าย
ได้ถ่ายรูปใช่ไหมฮะ
ชัก
รูป
เดี๋ยว
ภาพสักนิด
นะคะ
ถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไป
หนึ่ง
ด้านหลังนะคะ
ไหน
ด้านหลังนะคะ
ขอขอร่วมชักภาพสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ขอรูปสวยๆนะฮะ
ได้ได้ได้นะได้นะ
เออเออเออ
โอเค
อ่า
มาค่ะ
เอาพี่กันเลือกเลยค่ะอยากได้ตรงไหนคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออเออ
ครับผม
อ่าโอเค
อย่าไปชี้โพรงให้กระรอกสิคะ
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ขอพื้นที่ให้กับตากล้องของเราด้วยนะคะ
ค่
ครับ
รบกวนสักนิดหนึ่ง
ะ นะคะ
อ่า
มาค่ะ
นะอ่ะจัดแถวค่ะสาวๆจัดแถวมองไม่มองไม่มองไม่
มองหน้าใช่ไหมคะ มองไม่
มองไม่
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปดีกว่าอ่าอ่าเชิญเชิญนะคะ
เอาถ่ายรูป เชิญเลยค่ะนะคะ
มาเลยอ่ะไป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 
เออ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 
เออ เฮ้ยไม่เอาสิพี่เอาค่ะ
มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนออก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 พวกนี้ออกออกออก
เขาบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเอาผู้ชายนั่งดีกว่า
เอาเหรอเอาผู้ชายนั่งผู้ชายนั่ง
ลงมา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 นั่งข้างล่างนั่งข้างล่างคุกเข่าหน่อยค่ะคุกเข่าหน่อย
ผู้ชายเอาขึ้นมาทำไมอ่ะ
เออ
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เอามาบดบังเล่นๆขออนุญาตนะคะ
เออ
ครับผม
คนสวยสุดต้องอยู่ตรงกลาง นะคะ
ใครเขาบอกแกวะ
แล้วคุณมายืนข้างทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
พี่การอย่าให้เราเปิดเผยเรื่องของเรานะคะวันนี้
โอ้ยตายแล้วนะ
อ่ะถ่ายภาพสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสองสาม ขำทำไมวะเฮ้ยขำอะไร
มะเฟืองมีปัญหากับพี่มากเลยนะ
เออเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรูปนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม โอ้โหเงียบทั้งงานนะฮะ
เออเออเออทุกคนดูให้ความร่วมมือในการถ่ายภาพ
น่ารักมากไม่ต้องกั้นหายใจกันขนาดนั้น
เออ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะขอเสียงปรบมือกับพี่กันใจอีกครั้งนึงค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยว ขึ้นรถเลยพี่ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยกลับแล้วขึ้นรถเลย โอ้ยรีบขึ้นรถ
ไปไปลูก
ได้ครับเจอกัน
ไปเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
ฮะ
ยังไม่ทอด
ยังไม่ทอดอีก
ไม่ทอดเอง